เบาะโหลดซะด้วย อันนี้มันโหลดเตี้ยใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
<laughs> สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ ผมจะพาทุกคนไป เอาหางใหม่เจแนนนะครับผม อันนี้ขับไปเองเลยนะวันนี้ผมจะ นั่งข้างๆ จะไม่ขับนะวันนี้ รถใครรถมันนะ ใช่ไหม
ถ้ารถตัวเองอะตัวเองขับได้แต่ถ้ารถคนอื่นขับไม่ค่อยได้ไม่ค่อยรู้ใจอะนะ
อันนี้ก็แรงเลยดีถ้าไม่มีหางมันไหมเนาะปี๊ดเลยนะ
ไปนู่นนะร้อยยี่อะ
ร้อยยี่ครับตอนนี้ผมยังอยู่นครปฐมอยู่นะฮะทุกคนกำลังจะไปรับหางเซมิดัม
ตอนนี้อยู่สะเชิงเทรา
อยู่ไหนนะ
อยู่สะเชิงเทรา
เมื่อเมื่อกี้เราพูดก็พูดว่าอยู่ไหนวะ
นครปฐม
อ๋ออยู่นครปฐมตอนนี้อยู่ฉะเชิงอยู่ฉะเชิงเทรานะครับกำลังออกจากบ้านนะครับกำลังเดินทางไป นครปฐมนะครับ ไปรับหางเซมิดัม หางของหญิงแนนเขานี่แหละนะครับเขาจะได้ลากหางใหม่แล้วนะ เพราะว่าเขาพลาดมาหลายหางแล้ววันนี้เขาจะไม่พลาดแล้วว่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ กว่าจะไปถึงก็น่าจะ โอ้ บ่ายครับทุกคน นี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยว่าจะแวะกินข้าวก่อนกินข้าวไปเถอะ
เขากินมาม่าต้มมาแล้ว
กินมา โอ้โห ขาดสารอาหารหมดเลย
ลูก ลูกร้านหน้าลูกร้านหน้า จะแวะถ่ายเอกสารแป๊บแป๊บหนึ่ง
เอกสาร อ๋อโอเคนะครับ ไว้ไปเจอกันข้างหน้าแล้วกันนะฮะทุกคนนะ อันนี้ผมไม่ได้เป็นพลขับนะฮะทุกคนนะ ก็นอนกันไปยาวๆไปเลยนี่ โดนพลขับผม <laughs> สบายเลยวันนี้ ยาวๆนะครับ ก็ให้เขาขับยาวๆไปเลย รถใครรถมันอ่ะคือไม่แทรกแซงอยู่แล้วงานเนี้ย ดูนะขับรถขับรถป้ายเหลืองเนี่ยดูว่า นะ ขับรถป้ายเหลืองแต่งตัวแบบนี้มันผิดกฎเข้าใจไหม
ถ้าเกิดว่าเลยหัวเข่าไม่ผิด
เหรอ
ใช่
มันแต่งแบบนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ถ้าเลยหัวเข่าไม่ผิด
อ๋อแต่มาใส่เกงเจขับไม่ได้แล้วกัน
ไม่ได้ถ้าใส่กางเกงเจเจไม่ได้เลยหัวเข่าขึ้นมาตำรวจจับ
อ๋อ
เพราะว่าเราอะเคยโดนจับมาแล้ว
โดนจับมาแล้วด้วย อันนี้ยาวๆแล้วนะยิงยาวยันนครปฐมเลยนะครับ ได้ไหม ได้ก็โอเค
ก็เหมือนวิ่งงานปกติ
รู้เรื่อง ปกติวิ่งงานวันละหกร้อยโลอยู่แล้วเนาะ
ถ้า ขับรถตัวเองอะขับได้แต่ไม่ชอบขับรถคนอื่นนะมันไม่ค่อยรู้ใจอะนะ
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง สุขสวัสดิ์ใช่ป่าวะตรงนี้ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับสะพาน สะพานแขวนสะพานแขวนตอนนี้ ก็กลายเป็นว่าผมต้องมาขับเองโน่น เอฟของอย่างเงี้ย ขนาดขับรถก็ยังไม่เว้นในเรื่องเอฟของเนี่ย นะตอนนี้กี่โมงแล้วเดี๋ยว ดูนาฬิกาเนี่ย
เรื่องของกว่า
โอ้ทุกคนเที่ยงป่าแล้วครับกว่าจะไปถึงต้นก็น่าจะ เอ่อบ่ายสองอย่างต่ำๆก็ต้องมีบ่ายสองแล้วเนี่ย เนี่ยอันนี้ปู่เจ้าสมิงพราย กลายเป็นโซเฟอร์ไปแล้วตอนนี้ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะขับเองนะขับได้ประมาณสัก ยี่สิบเมตรเฮ้ยไม่ใช่ ห้ายังไม่ถึงห้าสิบโลเลยทุกคน ผมก็ต้องมาขับอีกอยู่ดีเนี่ย โน่น ไอ้ตรงนู้นคือถนนอะไรวะเนี่ย ฮะเธอ ตรงนู้นคือถนนอะไรวะมันก็เป็นสะพานแขวนเหมือนกันนะ
พระรามสามจ้ะ
เหรอ วันนี้ไม่มีรถเท่าไหร่นะครับดีนะที่รถไม่เยอะ ถ้ารถเยอะนี่งาน งานใหญ่เลยทีนี้ ปวดขา ตอนแรกผมว่าผมจะนอนแบบนิ่มๆแบบว่าสบายๆแบบนี้ ไม่มีหางนี่สบายมากเลยนะแบบว่า เหยียบปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลย อ่าไหนบอกจะนอนนะทำไมไม่นอน ฮะ
เอ็กซ์ของบ้าง บ้างบ้าง
จ้า ถึงแล้ว อ่ะ เดี๋ยวแวะเติมพลังก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้ก็มาถึง ตัวนครปฐมแล้ว เดี๋ยวเราจะแวะ พาเจแนนเขาแวะไอ้ร้าน ขนมจีนเจ้าประจำเขา จอดตรงนี้จอดได้ไหมเนี่ย น่าจะได้อยู่นะ เธอ ขนมจีน พันเส้น ยิงแนนจ๋า ถึงแล้วจ้า โอ้ละเมอนอนละเมอแล้วเนี่ย <laughs> คนขับรถ <laughs> ไปแวะเติมพลังก่อนดีกว่าครับทุกคนแวะ ร้านขนมจีนเจ้าประจำของเขาเลยเนี่ย
มาทุกครั้งกินตลอด
มาทุกครั้งก็ต้องแวะนะเดี๋ยวผมพาไปดูฮะ มาตลอดจะแวะตลอดนะฮะร้านนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับขนมจีนอร่อยมากนะฮะ ขนมจีน หนึ่งพันเส้นนะครับอยู่ เลยแยกเก้าเก้ามา ตรงตรงข้ามกับเป็ดโคแทนเนี่ยครับ มาเข้าในร้านครับผม ไหนดูเมนูมีอะไรบ้าง เนี่ยอันนี้เห็นเมนูนะครับทุกคนโหดเมนูเต็มเลยเนี่ย ขนมจีนแกงป่าน่องไก่ ของเขาเอา ปลาดุก
แบบชิ้นเหรอหรือแบบหาง
ต่อเอาแบบหางก็ได้ เออแบบหาง มีให้ติ๊กเหมือนข้อสอบเลยนะ ถูกทุกข้อเลย
เอาไข่ไหม
ไข่ด้วย วันนั้นไม่ได้กินไข่แล้ววันนั้นนะ <laughs> วันนั้นกินไข่ นี่ยังไม่ยังอีกไกลไหมใกล้ใกล้จะถึงแล้วไม่ใช่เหรอใช่ปะ ใกล้จะถึงแล้วครับทุกคนพอเลี้ยวเลี้ยวไปทางมาลัยแมนไปทางราชภัฏ ตรงไปทางนู้นเลยทางกำแพงแสนนะครับ พออีกประมาณ จะประมาณสิบกิโลก็ถึงแล้วนะครับ พอพอดีถึงก็น่าจะประมาณ บ่ายสองครึ่งนะครับตอนนี้ก็บ่าย บ่ายโมงกว่าแล้ว บ่ายโมงสี่สิบห้าแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับเพราะว่าต้องไปเช็คความเรียบร้อยก่อน นะว่า เออเราจะให้เขาแก้จุดไหนบ้างนะครับเผื่อมัน ไม่ถูกใจเราอะนะ เออช่างเขาก็รออยู่เหมือนกัน มาแล้วอันนี้คืออันนี้คืออะไรปลา
ปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกครึ่งตัวเลยนะทุกคนในปลาดุกครึ่งตัวนะ แล้วรสชาติสุดยอดอ่ะ สุดติ่งกระดิ่งแมว อันนี้อันนี้อะไรกินไก่เหรอ
ตีนไก่
ไก่อันนี้อันนี้คือ หลดบัวตัวนี้ มีมีผักให้ด้วยนะมีผักให้ด้วย ฮะเดี๋ยวรีบทานนะครับรีบไปนะฮะ เนี่ย ตลอดซื้อกลับบ้านตลอด
ขนมเค้กอยู่ไหนวะ
ยังต่อขนมเค้กได้ด้วยเนี่ย ไปทุกคนครับ ปู่น่าจะรอแล้วแหละ จวดจวดจวด มีแรงเลยทีนี้พอ กินขนมจีนตอนแรก เจแนนเขาวีนนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้กินข้าวมานะผมไปซื้อข้าวให้เขา ก็ไม่ถูกใจเขา แล้วก็บ่น
ซื้ออะไรมาก็มีแต่เผ็ด
หาว่าหาว่าไม่แบบว่าซื้อมาอะไรเผ็ดไม่รู้ อยู่ด้วยกันมาร้อยกว่าปีแล้วไม่รู้เรื่องแล้วว่ากินอะไรอะไรเงี้ยเราบอก
ซื้อเผ็ดอย่างหนึ่งมันต้องซื้อจืดอย่างหนึ่ง
ว้าวุ่นเลย ว้าวุ่นเลยแบบต้องพาเขาจอดกินข้าวไม่งั้นไม่จบมาวันเนี้ย ไปครับไว้เจอกันที่อู่แล้วกันนะฮะทุกคนบายครับผม ถึงแล้ว นาวา โอ้โหทุกคน
อย่าตั้งเลย
เหลือเกินเหลือเกินหางอยู่ข้างหน้าสุดเลยนะครับ ดูนะ ต้องรอเปิดรั้วกันเปิดรั้วให้เราไหมเนี่ย โอ้โห อยู่อย่างนี้เลยนะทุกคนนะ หน้าสุดเลยอ่ะ อย่างแจ๋วอ่ะมันแจ่มมาก เออดูเจ้าของหางก็ยิ้ม เป็นนี่อีกแล้ว
จะว่าไปสีเขาก็สดนั่นแหละ
สดไหม ไหวไหมเนี่ย
สวยแน่
เฮ้ย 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 ไม่ไหวเนี่ย ขอโทษด้วยพี่รถผมไม่มีเบรกด้วยแค่ลงไปช่วยหน่อยก็ไหล อืม โหนู่นนะทุกคนเห็นไหมหาง แต่รู้รู้สึกว่าตอนนี้โลโก้น่าจะอยู่สูงแล้วเนี่ย
อืม
เหมือนเขาขยับโลโก้ขึ้นไปข้างบนนะ เห็นไหมตะกร้าตะกร้าก็เอาทำอันนิดเดียวเองอะ เนี่ย กระกระปุกลุกกระปุกลุก ไปครับ นี่ทุกคน ดูหางกันด้วย นี่พาวนดูหางสักหนึ่งรอบกันไหม <laughs> เออนี่ แป๊บ แป๊บเอาดูข้างหลังดูข้างหลัง
ใส่
ข้างหลังก็สีสวยมากเลยนะ
ใส่ไม่เกรงใจใครนะ
อือหือ
ลงก่อนดิ
สุด จริงกระดิ่งแมว นะวันนี้อยู่กับช่างใหญ่ครับเป็นไงเรียบร้อยดีไหม เรียบร้อยดีไหม <laughs> อ่าเดี๋ยวผมเดินตรวจก่อนนะ
งั้นตรวจก่อนใช่ไหม
อ่า ตั้งตะงานอยู่ข้างหน้าเลยนะทุกคนนี่ เออ ดูโลโก้ข้างหน้าก่อน นี่ครับ พิมพ์เดิมไหมนี่ก็น่าจะพิมพ์เดิมหางตัวนี้เป็นหางเอ่อเจ็ดเมตรยี่นะครับสูงเมตรสี่สิบ อ่าเป็นหาง semi dump กระบอกสิบแปด กระบอกสิบแปดนะครับเนี่ยกระบอกสิบแปด ถังลมถังลมวางเฉียง ไม่วางตรงนะ ถังลมมันใหญ่ใช่ไหมมันถึงวางเฉียงมัน ถังลมมันใหญ่เหรอ
ใหญ่ครับห้าสิบลิตร
ห้าสิบลิตรอ๋อปกติก็ใช้ก็ใช้ประมาณกี่ลิตร
ห้าสิบลิตรเนี่ย
เหรอ
ถ้าถ้าเป็นสามเอาเราจะใช้
เอ๊ะ ไอ้ติด
แปดสิบห้าลิตร
อ๋อ
ติดทะเบียนหน้าตรงไหนเนี่ย
ฮะ
ติดทะเบียนหน้าตรงนี้ดีกว่า
ทะเบียนหน้าเหรอ
ผมก็เลยก็ไม่กล้าติด
ไม่กล้าติด
นะ
ติด
รอให้ลูกค้ามาเลือก
มุมนู้นดีกว่านะ
โอ้เราลืมซื้อซื้อกรอบป้ายทะเบียนมา
แล้วไม่งั้นก็เอาป้ายไปแล้วไปติดอะไร
เออเดี๋ยวเอาไปติดบ้านดีกว่า
เออเออเออ
เดี๋ยวไปติดบ้านก็ได้ครับ
ได้ครับ
อ่ะมาเก็บ
ขอป้ายทะเบียนนะ
เพราะเดี๋ยว ไปเจาะเสียของเลยจะใส่กรอบไง
ผมก็จะเจาะเออจะเจาะผมก็จะเสียของอ่ะ
ครับ
ก็ติดแต่ท้ายอย่างเดียว
อ่ะเดี๋ยวเดินดูความเรียบร้อยนะฮะ สีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับผมชอบโทนสีน้ำเงิน แต่ทีเนี้ยตอนแรกว่าจะเอา เออ เออปินปีเนียมนะตอนแรกเอาไม่ใช่จะเอาเลดนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยน ก็คือมันชุลหุกนะเพราะว่า คือผมไปต่อหางอีกอู่หนึ่งนะครับแต่ทุกวันนี้อู่เขามีปัญหาก็เลยต้องย้ายอู่มานะครับ ก็หาอู่ลงตัวได้ก็คือเป็นอู่นาวานะครับราคาใกล้เคียงกันนะครับก็เลยคุยราคากันจบ ก็เลยได้มาต่อที่นี่นะฮะทุกคน นี่ อ่ะก็ประมาณนี้ครับทุกคนนะ ยางก็เป็นยางตัวนี้นะครับเป็นยางจีน แหนบ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับก็งานก็ถือว่าเรียบร้อยดีนะครับ ระบบเบรกก็เอ่อข้างหน้าเป็นสองชั้นข้างหลังเป็น ชั้นเดียวนะฮะ ก็เหมือนกับอู่ทั่วไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะต่อหางแล้วนะฮะทุกคน
สีสดมากเลย ถูกใจสี สีสดจริง
เก็บทุกอย่างเลยครับ
เนี่ยค่ะจะเป็นโลโก้ช่องหนู ยับหน้า ยับหน้า
ลืมยางอะไร
น้องไหมครับ
ตรงเป๊ะเลย
อ่า
ตั้งนะครับตั้งเลย นี่ ตั้งหนึ่งเลย แต่ว่าแต่อูอูอูวออูวอไอ้นี่หักมาทางนี้เลย
อันนั้นเยอะเกินไป
<laughs>
มันเกินความพอดีไปฮะ ได้ไหมถ้าไม่ได้ให้เก็บ
สีมันไหล
สีมันไหลเหรอ
พอดีไอ้ตรงนี้เราไม่ได้พ่นก่อนเราไปติดก่อน
อ๋อ
ตอนแรกมันมันไม่ได้พ่นก่อนก็เลยมันเอาแปรงมาทา
อ่า ก็เลยเอาแปรงมาทา
เพราะว่ามันเป็นสีน้ำเงินกับสี สีขาวถ้า
สีขาว
อ่า
ข้างๆนั้นมันพ่นได้ข้างๆมันขาวเดียวกัน
ข้างๆมันสีขาว
แล้ว แล้วสีมันจะไปก่อนไหมเนี่ยทาแบบเนี้ย
ไม่ เพราะแผ่นทิ้งจะไปก่อน
แล้ว เป็นไง จริงน่าจะพ่นตั้งแต่แรกเนาะ
ฮะ
มันก็เลยดูเลอะไปเลยทีนี้
ผมทีหลัง
อืมพอมาทาทีหลังมันเนี่ยมันเลอะเลยไง
เดี๋ยวจะแกะออก คุณจะรอไหม
มันจะแห้งมันจะแห้งไหมล่ะ
เอาเสียงไป
เอาเสียแห้งไว้
เหรอ ผมว่าเอาอย่างนั้นดีกว่าเดี๋ยวคนติเยอะ
ได้
<laughs> อืม
แกะเดี๋ยวปล่อยให้เดิน
ได้ครับ ตะกร้าตัวนี้นะครับ ตอนแรกมันเป็นสามชั้นนะครับก็เลยย่อลงมาเป็น สองชั้นพอเพราะว่า ถ้าสามชั้นมันก็จะติดบริเวณนี้นะครับก็จะไม่เห็นโลโก้เราเนาะเออ แกก็เปลี่ยนให้นะครับนี่ แล้วตอนนี้นะครับ คือ ยังไง
เรื่องฟ้า
ป้ายทะเบียนเหรอ
ให้เจาะหรือไม่เจาะ
ข้างหน้าแล้วเดี๋ยวผมไปจอดก็ได้ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะ ไอซื้อ
กรอบยาง
ไอครอบครอบเลน พอดีวันนี้ไม่ได้เอามา อ่ะตอนนี้ให้พี่สามารถเขาแก้ข้างหลังให้นะครับทุกคน อยากได้แบบไหนก็
ได้ครับ
กลัวกลัวไม่เนียนเออกลัวไม่เนียน
เดี๋ยวให้ทั้งสี่ครับยิงเข้าไป
เออรถไหลเลยรถไหล รถไหลครับทุกคน
เดี๋ยวว่าพวกนี้เปลี่ยน ดูตาลาย
เนี่ยแก้แก้ไขตรงสีฝาท้ายนิดนึง คือมันมันไม่เนียน
ไม่เอาไป
เดี๋ยวก็จะหาว่าไม่ใช่รถใหม่ ใช่ไหมมัด
ได้ครับได้ครับได้
อืม นะสนใจต่อหางนะครับก็เนี่ยมาหาพี่สามารถในอู่เลยก็ได้ครับอยู่นครปฐมนะฮะทุกคน นะ
หรือโทรโทรตามเบอร์ได้เลยเบอร์
แล้วก็โทรตามเบอร์เนี่ยนะครับเนี่ย หรือไม่ก็ติดต่อมาก็ได้นะครับมาถามข้อมูลผมก่อนก็ได้นะครับว่าผมใช้งานเป็นยังไง อ่า อันนี้เป็นหางแรกนะครับหางแรกกับนาวานะ ปกติแล้วสี่หางของผมสี่อู่ <laughs> อู่ไหนอู่ไหนใช้ได้แล้วก็
ได้
อ่าตามนั้นแหละแต่ราคาราคาของอู่นาวาก็ไม่แรงนะครับทุกคน ได้กระบอกสิบแปดด้วยอ่า
ยี่สิบครับ
กระบอกยี่สิบด้วย
ยี่สิบ
ตัวนี้เป็นยี่สิบใช่ไหม
ฮะยี่สิบ
อ๋อเป็นกระบอกยี่สิบครับทุกคน แต่แรกผมคิดว่าเป็นกระบอกสิบแปดนะ กระบอกยี่สิบแล้วอันนี้ด้านหนักเท่าไหร่
มาสามสิบขึ้น
เนี่ยเหรอถ้าเป็นรถน้ำมันลากนะ แต่ถ้าเป็นรถก๊าซมันไม่ถึงอะรถรถก๊าซมันจะได้ไหมยี่ยี่แปดกว่า
อยู่ที่ตัวแม่ฮะตัวแม่เท่าไหร่น้ำหนักกัน
อ๋อตัวแม่แปดตันกว่า
เพราะถ้าแปดตันได้เกือบสามสิบ
ได้ไหม อ๋อ
เพราะถ้าแปดอันนี้มันอยู่ที่ไม่เกินเจ็ด
อันนี้ไม่เกินเจ็ดใช่ไหม
อ่า อยู่ที่หกตันแปดเราเนี้ยหกตันสี่ถ้าเป็นท้องใหญ่หกตันสี่อันนี้จะเป็นหกตัน หกหกตันเจ็ดเราเนี้ย
ปกติไฟไฟเบรกนี่ไม่ติดใช่ไหมเมื่อกี้ผมต้องไปดูฟิวของผมแล้วนะ
ใช่ครับ
อืมเพราะว่าตัวตัวแม่ก็ไม่ติดใช่ไหม
เพราะ ตัวแม่ก็ไม่ติด
อ๋อแสดงว่าเป็นฟิว
เพราะธรรมดาเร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 า test แล้ว
อ๋อ เดี๋ยวผมไปลองดูฟิวก่อน แน่อันนี้เงาด้วยนะฮะทุกคนนี่อ่าเอาดิ เงาด้วย อันนี้อันนี้อันนี้ครอบครอบปิดไว้เฉยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เอาถอดออกได้ใช่ไหม
เลยก็
อ๋อดึงออกก็เงาเลย ดึงออกเป็นฝาเงาใช่ไหม อ๋อ เงานะฝาเงา สวยงาม ดูสีด้วยนะครับ สีนี้แจ่มแจ่มนะครับ รู้สึกเอาสามหางที่ทำมานะสีรู้สึกสีตัวนี้จะจะเด่นกับพวกเลยนะ สีข้างหน้านะครับ เดี๋ยวจะลองเลี้ยวพับดูนะครับว่ามันจะ โดนไหมเวลาเราเลี้ยวเนี่ยเพราะว่าดูแล้วช่วงมัน รู้สึกจะช่วงมันใกล้มากเลยนะ เว้น หางหญิงแนนเขานะครับ เอาเป็นหางเหล็กไปเลยจะได้แข็งแรงนะครับ รถก็ไม่ได้ล้างซะด้วยมารับหาง อ้าวเนียน เนียนแล้วเก็บสีข้างบนใหม่ <laughs> เพราะว่า
แต่สีถูกใจมาก
สีสดมากๆเลย
สีสดมาก
อืม
แล้วหนูก็จะไปใส่ท้องอะไร
แล้วแล้วแล้วลายแล้วลายตอนแรกอ่ะก๊อปก๊อปลูกพี่อาทิตย์มาแต่ว่าลายลายไม่ได้แต่ว่าสวยกว่า <laughs> เออไอลายตัวนู้นนะไม่ไม่
พี่อาทิตย์อะก๊อปเราแล้วเราก็ไปก๊อปเขาอีกทอดนึง
ละ
เขาลูกพี่
<laughs> นี่ครับเอา ก็ถูกใจนะครับทุกคน ฮะเดี๋ยวจะได้ลากกลับแล้วฮะทุกคนนะ ยังไงก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะ อ๋อวัยรุ่นทุนน้อยนะครับ ก็เอาไปแทนหางเดิมนั่นแหละทุกคนหางนั้นอ่ะถ้าเราเอาไปจอดทำก็ประมาณ อ๋อสองสามเดือนนะก็เลยเออ เดี๋ยวต่อหางใหม่ไปเลยนะครับ เผื่อแบบว่าเราเอาไปซ่อมมาปุ๊บ ถ้าเราไม่ทำต่อเราก็ปล่อยนะครับ แล้วก็ลากหางใหม่สบายใจกว่าจริงๆคนอื่นเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยทำไมส่งแพงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ ก็เรา คือ เราอาศัยว่าเราขับเองนะฮะทุกคน นะเดี๋ยวจะดึกนะครับทุกคนเดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่านะฮะ ผม
ค่ะ
ไปแล้ว
ยังไงฝากหน่อยนะคะลูกพี่ผมมาลูกพี่หนูมาเอา
เดี๋ยว ถ้าถ้ามีหาต่อไปเดี๋ยว จะติดต่อมา อืม ครับผม ไปครับทุกคน กลับบ้านเดี๋ยวมันจะมืด